สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องเกอร์จะพามาทำ ทอดมันนะคะ หรือทอดเห็ด ใช้ปลาสร้อยเขื่อนป่าสักนะคะ ทอดอันนี้เราสับละเอียดแล้วก็คลุกกับไข่ กับเครื่องแกงกับถั่วกับ ใบมะกรูดนะคะ หั่นฝอยๆนะคะ มาแล้วค่ะ เราจะลงทำพิธีลงไปเลยนะคะ ทอดนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้กระทะก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ปลาสร้อยเขื่อนป่าสักค่ะ เราเอามาสับละเอียดละเอียดแล่เอาเนื้อนะคะ สับ ไม่เอาก้างนะคะ สับละเอียดละเอียดนะคะ ตอนนี้ปลาสร้อยเขื่อนป่าสักเยอะเลยค่ะ กลิ่นหอมเลยนะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบเผ็ดก็เอาพริกแกงใส่เยอะหน่อย ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็พริกแกงใส่น้อยๆนะคะ รสปานกลางค่ะ ปรุงรส กลับนะคะ กลับข้างแล้วนะคะ ข้าง กลิ่นหอมเลยค่ะเพื่อนๆ กับข้าวเย็นนะคะเพื่อนๆคะ วันนี้ทำกับข้าวเย็น เดี๋ยวเพื่อนๆรอตักข้าวไว้เลยนะคะ ทอดมันปลาสร้อยค่ะ เริ่มจะสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็ตัก ขึ้นมาใส่จานไว้นะคะ อุ๊ย เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อื้อหือ น่าทานจังเลยนะคะเพื่อนๆ อร่อยอร่อยค่ะ ทอดมันปลาสร้อยค่ะ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ